โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2528 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงได้รับการน้อมเกล้าถวายที่ดินจำนวน 694 ไร่ 2 งาน 41.6 ตารางวา จากราษฎรและอดีตนายตำรวจยศสัญญาบัตรเดิมเป็นฟาร์มปศุสัตว์และปลูกพืชไร่ที่มีการใช้ที่ดินอย่างผิดวิธีทำให้หน้าดินเสียหายไม่สามารถปลูกพืชได้หรือหากปลูกได้ก็ได้รับผลผลิตน้อยมากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม ครั้งแรกเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2529 ทรงรับรู้ปัญหาต่างๆโดยเฉพาะสภาพที่ดินเสื่อมโทรมอันส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพของประชาชน จึงทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินการศึกษาหาวิธีปรับปรุงดินเสื่อมโทรมให้กลับมาใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูกได้อีกครั้ง
ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นลักษณะพื้นที่ที่มีปัญหาหลักเลยคือเรื่องของดินเสื่อมโทรมนะคะ ตามชื่อศูนย์เลยค่ะ ปัญหาของพื้นที่ในอดีตนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของ พื้นดินที่เป็นดินตื้นค่ะ บางส่วนก็เป็นดินลูกรังที่มีการถูกขุดเอาไปใช้ประโยชน์นะคะทำให้พื้นที่เป็นหลุมบ่อลูกรังด้วย การพัฒนาในเรื่องของดินนะคะ ก็จะเริ่มมาตั้งแต่การศึกษาลักษณะสภาพดินในพื้นที่โครงการค่ะ โครงการของเราก็มีกว่า 870 ไร่นะคะ เราก็สำรวจดูสภาพเนื้อดินว่าสภาพลักษณะดินค่ะว่ามีเป็นอย่างไรก็พบว่ามีดินตื้นมากนะคะ อยู่โซนด้านบนติดภูเขาค่ะ กว่าครึ่งหนึ่งของพื้นที่โครงการก็คือ 400 กว่าไร่นะคะ แล้วก็ดินตื้นปานกลางนะคะ อยู่ประมาณตอนกึ่งกลางของพื้นที่ค่ะ แล้วก็ดินลึกนะคะ อยู่โซนด้านหน้าของโครงการนะคะ การปรับปรุงพัฒนาลักษณะของพื้นที่ดินในศูนย์ค่ะ ก็จะอ้างอิงเอาตามสภาพดิน ตรงไหนที่เป็นดินตื้นมากค่ะ เราก็ปล่อยให้เป็นป่าธรรมชาตินะคะ โซนที่มีหน้าดินประมาณ 50 เซนค่ะ เราก็จะทำแปลงสาธิตเรียนรู้นะคะ เป็นเรื่องของการจัดการพื้นที่ในการทำการเกษตร การปลูกพืชรากสั้น ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่หรือว่าพืชผักในรูปแบบต่างๆ เพื่อจะเป็น สถานที่ที่บอกเล่าเรื่องราวของการศึกษาทดลองวิจัยในการปลูกพืชในพื้นที่ดินตื้นณตรงนี้บอกให้คนเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะคะ ในโซนของดินลึกด้านหน้าโครงการค่ะ เราก็จะมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือในการเอาเทคโนโลยีการปลูกพืชสมัยใหม่ อย่างเช่น งานของส่งเสริมการเกษตร งานของวิชาการเกษตรนะคะ ในการศึกษาสายพันธุ์พืชที่เหมาะสมกับลักษณะดินของพื้นที่ตรงนี้นะคะ เราก็ร่วมมือบูรณาการช่วยกันทำงานขับเคลื่อนในเรื่องของการ ใช้ประโยชน์ที่ดินที่เสื่อมโทรมตรงนี้ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้ต่อไป แล้วก็ถ่ายทอดขยายองค์ความรู้เหล่านี้ให้กับเกษตรกรค่ะ ในโซนของ ช่วง 10 ปีนี้นะคะ เราก็มีการพัฒนาพื้นที่นอกจากจะเป็นจุด เรียนรู้หรือว่าจุดที่คนเข้ามาศึกษาดูงานแล้ว ก็ยังเป็นแหล่งหนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่สำคัญ เพื่อเป็นการขยายผลในเรื่องของการฟื้นฟูพัฒนาที่ดินในพื้นที่ตรงนี้ให้กว้างขวางได้ต่อไปค่ะ
ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้น นอกจากจะช่วยฟื้นฟูดิน ป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติ ให้มีความอุดมสมบูรณ์แล้ว ยังช่วยส่งเสริมอาชีพให้ราษฎรในพื้นที่มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนอีกด้วย ปัจจุบันโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริยังคงทำหน้าที่เป็นต้นแบบและเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไปเข้ามาศึกษาและนำความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหาที่ดินทำกินของตนเองให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้ในที่สุด